สวัสดี ตอนบ่ายนะครับผมใกล้ค่ำนะครับผม ก็ วันนี้ขอมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับผม รีโนเวท บ้านหรือเฮือนนะครับผมที่เอาไว้เตรียมงานสำหรับ งานมูลมังอีสานนะครับผม ครั้งที่ 14 นะครับผมที่ม.ราชภัฏนะครับผมสกลนครเป็นคนเป็นเจ้าภาพจัดงานทุกๆปีนะครับผม วันนี้ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม นี่ครับผมก็ยังมีเล้านะครับผม ยังอนุรักษ์ไว้นะครับผม เพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลัง เตรียมงานไปทีละเล็กละน้อยนะครับผมพอดีมีโอกาสก็เลย อยู่แถวๆบ้านนะครับผมก็เลยพา มาชมภาพบรรยากาศนะครับผม ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมแต่ เป็นประจำทุกๆปีนะครับผม แต่ไม่ ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับผมขอถ่ายข้างล่างดีกว่าเนาะ ครับผม ก็เป็น เฮือน คล้ายๆกับ ที่ผมไปถ่ายที่ บริเวณหนองหานนะครับผมเนาะสวนสมเด็จย่านะครับผม ก็จะเป็น เฮือนอนุรักษ์นะครับผม หลังนี้ก็เป็นของม.ราชภัฏนะครับผมเป็นคนดูแลนะครับผม ครับผม จะมีเสียงรถก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าอยู่ใกล้ ติดถนนใหญ่นะครับผม พอดีช่วงเลิกงานนะครับผมก็เลย นำภาพมาให้เพื่อนๆชมนะครับผมก่อนที่จะเริ่มนะครับผม ก็ยังไม่กำหนดนะครับผมแต่ว่า ทางนักศึกษาแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เริ่ม ทยอยเตรียมแล้วนะครับผมก็จะเป็นบริเวณที่เอาไว้จัดงานนี้นะครับผม มูลมังอีสานครั้งที่ 14 นะครับผม ใต้ถุนเรือนก็ยังรกอยู่นะครับผมแต่ว่า อยากจะ ถ่ายภาพบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม ครับจะไม่สะดวกในการชมนะครับผมเพราะว่า ทางม.ราชภัฏก็ ล็อกประตูไว้นะครับผมแต่ว่าคล้ายๆกับบ้านเฮือนไทยย้อนนั่นแหละครับผม ตอนนี้ก็เริ่มบ่าย เด็กๆน้องๆนักเรียนก็เริ่มเลิกงานแล้วนะครับผม เริ่มโรงเรียนแล้วขออภัยด้วยครับผม นี่ครับผมมีเล้าด้วยนะครับผม แสงอาทิตย์ก็กำลังจะอัสดงนะครับผม บรรยากาศก็วันนี้ก็ยังเย็นอยู่นะครับผมช่วงเย็นๆแต่ว่า ก็เริ่มมีเมฆนะครับผมหนาขึ้นนะครับผมนะจากที่ อาจจะอีกไม่กี่วันแล้วก็อาจจะ พ้นฤดูหนาวนะครับผมจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนาะ ก็ ขอเก็บภาพบรรยากาศ เงินสวยๆนะครับผมเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวรอชมในช่วงของ งานบุญมังอีสานนะครับผมจะได้ถ่ายทอด การแสดงศิลปะพื้นบ้าน หมอลำแล้วก็ศิลปะที่น่าชมของคนอีสานนะครับผมให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังด้วยกันนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามให้กับหนุ่มสกลนะครับผม ในปี 2568 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผม ทำคลิปทำช่องก็ขอให้ปังๆนะครับผมมีรายได้ สมหวังดังที่ตั้งใจนะครับผมรวยๆปังๆกันทุกท่านทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ